ครับวันนี้ช่างกุญแจชินจะมารีวิวการโปรแกรมนะครับ ตัวนี้เป็น Honda City ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจรีโมทหายนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ วิ่งมาหาช่างกุญแจชินโปรแกรมรีโมทแท้ศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบรีโมทว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าพร้อมระบบ Immobilizer นะครับมาตัวนี้ของลูกค้าใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สตาร์ทติดอยู่แล้วนะครับ เราจะทดสอบตัวรีโมทนะครับ นี่นะครับ นี่ล็อกไปดึงประตูซิล็อกจริงไหม unlock อีกทีนึงครับ ล็อก unlock มา test สตาร์ทกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราตัดกุญแจธรรมดาจะไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับ ต้องลงทะเบียนผ่านรถนะครับด้วยเครื่องนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดมาเข้ามาข้างในนะครับเหยียบเบรกนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P เสียบกุญแจเข้าไป ไอจี on แบตเตอรี่ลูกค้าจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ค้างไว้เลยแล้วกันเดี๋ยวมันดับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกรีโมทเพิ่มของ Honda City นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถติดต่อเราได้ที่ 0838978964 เรื่องกุญแจรถไว้ใจเรานะครับ จบทุกรุ่นขอบคุณครับ